ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพิเศษ ลาว VIP ลาวสตาร์ VIP และลาวกาชาดของมาดามยู วันที่ 5 มกราคม 2569 แนวทางคืนนี้วิ่งรูด 3 กับ 6 เจาะ 30 31 เน้น 37 38 เจาะ 60 67 เน้น 61 68 ชุด 3 ตัว 736 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ